กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเพลงผ่าน VPS นะครับผม ถ้าเราออก VPS มันเสียงมันก็จะไม่ออกมาตามหรอกนะ มันก็จะเล่นในแค่ VPS เท่านั้น วิธีการทำง่ายๆก็ ดูนี่เลย เข้าไปที่คำว่าตรงขีดนี้ขึ้นมาเห็นไหมปึ๊บมันก็จะมีคำว่ารูปเสียงเพลงแบบนี้ มันจะปิดอยู่ ถ้ามันปิดอยู่มันจะเป็นรูปตัวกระบาดอีกให้เรากดอันนี้กดคลิกค้างก่อนนะ เดี๋ยวขอไป เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อน นี่ ให้เรา คลิกตรงนี้แล้วก็คลิกค้างนะ แล้วก็มาที่ซาว พอมาที่ซาวเสร็จแล้วไหมให้เราก็ มันจะติ๊กคำว่า Play Windows Startup Zone เฮ้ย Play Windows Startup Sound อยู่ใช่ไหม ให้เรามาที่ Windows กดที่ Windows เสร็จแล้วแม่กดมาที่คำว่า ติ๊กถูก นี่ ติ๊กถูก Play Windows Start to Sound จะบอกว่าช่างแม่มันแล้วกด Apply พอ Apply เสร็จแล้วแล้วก็มาดูอันนี้ปุ๊บ Playback นี่ให้เรากดอันนี้ Remote Audio นี่ก็คือเป็น Remote Audio ก็คือเป็นลำโพงของตัวเครื่องเรานั่นแหละ เราก็มาตรงนี้ต่อนี่เห็นไหมเนี่ยโปรอันนี้กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่คำว่านี้ สมมติถ้ามันเลือกอันนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนมันนะ แล้วก็กดโอเคไป สมมุตินะ มันอยู่เป็นคำว่าโดไดอันนี้ใช่ไหมให้เรามาเลือกเป็นอันนี้ แล้วกดโอเคไป กดโอเค แค่นี้เราก็เล่นเพลงใน VPS ได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นประมาณตรงกลางนี้แล้วกัน
นานๆจะได้เจอคนดีๆได้เป็นฝั่งเป็นฝากันไปสักทีมีลูกทัน
เห็นไหมแค่นี้มันก็เล่นเพลงให้เราแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้วิธีการง่ายๆเล่นเพลงซาวผ่านVPS ถ้าไม่เชื่อว่ามันเป็นยังไงว่าถ้าออก VPS แล้วไม่รู้มันจะมีเสียงอะไรคือบอกคำเดียวว่ามันไม่มีเสียงอย่าทำให้ดู
มองเธอก็อยากจะเช็คให้ตาบอดใครมาคุยกับเธอก็อยากให้
เห็นไหมบอกแล้ว เห็นแล้วบอกแล้วว่ามันไม่มีไอ เสียงออกมาเห็นไหม มันจะเล่นได้เฉพาะใน VPS นั้นสมม
น้ำท่วม
ติเรายังไงวะ เรากดปิดแท็บอันนี้มันก็เหมือน Windows อ่ะ มันก็เล่นแบบปกติให้นั่นแหละนะ โอเคก็มาสอนเพียงเท่านี้